เด็กสาวจ้องมองอุปกรณ์ตรงหน้า ดูเหมือนมันจะเป็นของตกทอดมาจากยุคของแม่เธอ ของเก่าแบบนี้มันจะใช้ได้ยังไงกัน เธอพึมพำกับตนเอง เธอลองพลิกหา ยู เอส บี แต่ก็ไม่พบอะไรเลย เธอลองกดปุ่มเล่น เสียงเพลงก็ดังขึ้นมา มันไม่แย่นะ คุณภาพเสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าคนที่ใช้มันก่อนหน้านี้มีรสนิยมที่ไม่เลวเลย เธอเจอเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตนี้วางทิ้งอยู่ข้างถนน ไม่มีใครเหลียวแล เป็นจังหวะพอดีกับที่ iPod ของเธอพังไปเมื่อวันก่อน แม้มันจะเป็นของเก่า แต่สภาพกลับดูเหมือนใหม่เอี่ยมเลย แบตเตอรี่ก็ยังเต็ม ใครกันนะที่เอาของแบบนี้มาทิ้ง แต่เอาเถอะ คนอื่นทิ้งก็ช่างเขา เพราะตอนนี้มันเป็นของเธอแล้ว เสียงเพลงจบลง เทปหมุนมาถึงปลายม้วน ไม่เลวแฮะ เธอคิดในใจ ทันทีที่เธอกำลังจะกดปุ่มเล่นนั้น ความรู้สึกประหลาดก็แล่นวาบเข้ามาในตัว เหมือนกับว่าร่างของเธอกำลังหลุดออกไปจากตนเอง ทุกอย่างดับวูบลง เธอรีบลืมตาขึ้นอีกครั้ง อาการคลื่นไส้และภาพพร่ามัวค่อยๆจางหายไป มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอก้มลงมองเครื่องเล่นเทปในมือ แต่กลับพบว่ามือของเธอว่างเปล่า มือของเธอมันไม่ใช่มือเธออีกต่อไป เธอเหลือบไปเห็นชาลอตเพื่อนของเธออยู่ไกลออกไป เธอรีบอ้าปากเรียกชาลอต เสียงที่เปล่งออกมากลับไม่ใช่เสียงของเธอ เธอรีบล้วงกระเป๋ากางเกงควานหาสิ่งของบางอย่าง และพบว่าเธอมีไอโฟนติดตัวอยู่ เธอเปิดกล้องขึ้นมาส่องดูใบหน้าของตน นี่มันไม่ใช่เธอ แล้วเธอไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเครื่องเล่นเทปนั่นเลยเหรอ ไม่รู้แม้แต่เจ้าของหรือว่ามันทำงานยังไง ไม่มีเลยสักนิด แล้วฉันจะติดอยู่ในร่างนี้ไปตลอดเลยเหรอเนี่ย ตลอดกาลหรือเปล่า ฉันไม่อยากเป็นผู้ชาย ใจเย็นก่อน มิสเตอร์ เอ่อ มิสฮอกฮิกกี้ ขอฉันตั้งสติแป๊บนึงเถอะ ศาสตราจารย์ ฉันรู้จักของสิ่งนั้นดี มันน่ะเคยถูกเก็บไว้ แต่หายไปเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว จริงเหรอ แปลกจัง ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย นั่นก็เพราะมันเคยฆ่าศาสตราจารย์ไปแล้วไง อะไรนะ เหมือนกับเด็กคนนั้น เธอเคยเผลอทดสอบมันกับตัวเองโดยไม่ตั้งใจ ตอนนั้นพวกเรายังไม่รู้เลยว่ามันทำงานยังไงอ่ะ มันดูเหมือนจะดึงวิญญาณของศาสตราจารย์ แต่โชคร้ายหน่อย ตรงที่ศาสตราจารย์ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในร่างของใครอีกคน เดี๋ยวนะ ดึงวิญญาณของฉันออกไปงั้นเหรอ แล้วร่างของฉันล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างฉัน ถูกแช่แข็งไว้ในโครงการไคโอเจนิก อ้อ ฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ แล้วกลไกการทำงาน เอส ซี พี เนี่ยคืออะไร ง่ายมาก แค่เล่นเทปตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็กลับ เออ แล้วมันก็จะส่งวิญญาณไปสู่ร่างใหม่ ก็ไม่เสมอไป ให้ตายสิ น่าสงสารฉันจริงๆนะ ขอบคุณสำหรับเวลาของคุณนะ มิสฮิกกี้ โอ้พระเจ้า มิสเตอร์เหรอ เราพยายามหาทางช่วยแต่เธอต้องอยู่กับเราสักสองสามวันเพื่อให้เราทำการทดสอบเพิ่มเติม เอาสิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็ไม่ใช่ว่าฉันจะเดินไปไหนมาไหนแบบนี้ได้ซะหน่อย ฉันอยากจะลองทำการทดลองบางอย่าง ไม่มีทาง อันตรายเกินไป ฉันจะให้พวกดีคาร์ดถึงจะทำได้ก็ต้องได้รับอนุญาตโดยตรงจากสมาชิกโอไฟเท่านั้นทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะฉันจะส่งคำร้องเดี๋ยวนี้เลยตามสบายแต่ต้องเป็นแค่ดีคาร์ดเท่านั้นห้ามแตะต้องเจ้าหน้าที่ห้ามนักวิจัยห้ามคนอื่นตกลงกาแฟไหมฉันอยากได้กาแฟสักแก้วแน่นอนเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนมีอะไรเหรอจำคำร้องของขอทดลองเครื่องเล่นเทปที่ฉันส่งไปได้ไหมทำไมเหรอมันได้รับอนุมัติแล้วเร็วขนาดนี้เลยเหรอฉันเพิ่งส่งไปแค่สามสิบนาทีที่แล้วเองนะใช่ปกติพวกนั้นน่ะไม่อนุมัติอะไรเร็วขนาดนี้แล้วที่สำคัญอนุมัติโดยโอไฟขีดไฟเชนนี่มันไม่ใช่สิ่งที่เราตกลงกันไว้นะฟังนะนายอยากออกไปจากที่นี่หรือเปล่าก็แน่นอนอยู่แล้วแต่ฉันอยากกลับไปอยู่ในร่างของฉันเองมันเป็นไปไม่ได้หรอกนายคิดว่าฉันน่ะจะพานายออกไปยังไงแค่เดินออกจากประตูหน้าไปเฉยๆหรือไงกันเนี่ยคือนาทีทองของนายนะจะเอาก็เอาไม่เอาก็แล้วแต่ก็ได้แต่แกต้องมั่นใจว่ามัน work นะฉันไม่อยากจะจบลงด้วยการกลายเป็นหนูหรือแมลงสาบหรอกอันที่จริงนั่นอาจจะเป็นการพัฒนาเลยก็ได้นะเชนพาดีคาร์เข้าไปในห้องทดลองพลางคิดในใจไม่ว่ามันจะได้ออกไปหรือจบชีวิตลงยังไงก็ไม่ต่างกันสำหรับฉันคอสนั่งอยู่ที่โต๊ะเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตวางอยู่ตรงหน้าหมายเลขดีหกสามแปดห้าเจ้าหน้าที่เชนบอกนายแล้วใช่ไหมว่าต้องทำอะไรรู้แล้วล่ะก็แค่เล่นเทปจนจบแล้วก็กดกรอกลับใช่ไหมถูกต้องห้ามทำอะไรนอกเหนือจากคำสั่งเด็ดขาดเข้าใจแล้วอ่าเชนหวังว่านายจะมั่นใจในเรื่องนี้นะเชนกับคอสเดินออกจากห้องทิ้งให้ดีอยู่ตามลำพังเขานั่งลงกดเล่นเทปเสียงดนตรีดังขึ้นมาจังหวะมันก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันพอเทปเดินมาถึงปลายม้วนเสียงที่ก็ดังขึ้นเขากดปุ่มกอกลับเอาล่ะได้เวลาลองของทันใดนั้น ดี หกสามแปดห้า ก็ทรุดฮวบหน้าคว่ำลงกับโต๊ะยังมีสัญญาณชีวิตรีบพาเขาไปสแกน ซี ที เดี๋ยวนี้เป็นไปตามที่ศาสตราจารย์บอกไว้เลยแล้วศาสตราจารย์พูดว่ายังไงเขาเข้าสู่สภาวะโคม่าร่างกายยังมีชีวิตอยู่แต่คลื่นสมองเรียบสนิทเหมือนตายทั้งเป็นนี่มันเกิดขึ้นแบบเดียวกันกับเมื่อสองปีก่อนเป๊ะเลยขอนั่งฟังเสียงเพลงจากเครื่องเล่นเทปขณะที่มันเล่นมาจนถึงตอนจบเขาเงยหน้ามองเชนกับศาสตราจารย์ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจากนั้นเขาก็กดปุ่มกอกลับขณะที่เทปกำลังหมุนกลับไปยังจุดเริ่มต้นร่างของเขาก็ทรุดฮวบลงบนเก้าอี้ศาสตราจารย์รีบตรวจชีพจรเขายังมีชีวิตอยู่รีบพาเขาไปห้องพยาบาลคลื่นสมองของเขาแบนราบสนิทเหมือนกับว่าวิญญาณของเขาได้หลุดลอยออกไปแล้วพวกเขานำร่างของคอสเข้าไปในหนึ่งในหลอดไคโอเจนิกก่อนจะปิดผนึกตอนนี้ไม่มีอะไรทำได้นอกจากรอตัวใหม่พร้อมหรือยังเจ้าหน้าที่เทคนิคพยักหน้าโอเคงั้นปลุกคอสคนใหม่ขึ้นมาแต่ทำไมคอสกับดีคาร์ถึงไม่ย้ายไปสู่ร่างใหม่เหมือนเด็กคนนั้นนั่นแหละคือสิ่งที่เรายังไม่รู้แต่เราคงไม่สามารถทดลองแบบนี้ต่อไปได้จนกว่าจะเข้าใจกลไกเครื่องนี้มากกว่านี้ดอกเตอร์คอสคุณต้องไม่เชื่อเรื่องนี้แน่ภายในห้องทดลองดีคาร์หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่บนเก้าอี้โดยมีทารกตัวเล็กๆนั่งอยู่บนตักของเธอนี่มันเรื่องล้อเล่นใช่ไหมไม่มีทางครับได้ยินมากับหูตัวเองเลยงั้นก็ไปดูให้เห็นกับตาแล้วกันสวัสดีตอนบ่ายเออคอสทารกเงยหน้าขึ้นและจ้องมองตรงมาก่อนจะยิ้มกว้างคุณนี่มันดูดีใช้ได้นะถ้าคุณเป็นชั้นจริงบอกมาสิว่าแอนิเมะเรื่องโปรดของเราคืออะไรเราไม่มีเรื่องโปรดแต่โจโจ้ก็ติดอันดับ top นะพระเจ้านี่มันฉันจริงๆเลยบอกแล้วไงล่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงเครื่องเล่นเทปมันจะส่งวิญญาณไปสู่ร่างที่อายุน้อยที่สุดในบริเวณนั้นงั้นนี่แหละกลไกของมันแล้วคุณคุณถูกย้ายไปอยู่ในร่างของทารกที่ยังไม่เกิดขึ้นของดีคาร์คนนั้นงั้นเหรอใช่แต่นั่นเป็นแค่ครึ่งเดียวของเรื่องทั้งหมดพวกเขาอยู่ในโลกที่ไร้รูปร่างและขอบเขตพื้นเป็นสีขาวโพลนและท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าสว่างเส้นขอบฟ้าหายไปในระยะไกลราวกับว่ามันทอดยาวไปตลอดกาลตรงหน้าพวกเขามีประตูบานหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่กลางความเวิ้งว้างนี่มันเป็นสวรรค์หรือเปล่าฉันไม่คิดว่าใช่อาจจะเป็นโลกอื่นหรือที่ไหนสักแห่งที่เหมือนกับแดนชำระบาปข้ามมิติรอบตัวของพวกเขามีสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์ยืนเรียงรายอยู่แต่ใบหน้าของพวกมันไม่ถูกต้องอย่างผิดธรรมชาติที่แย่กว่านั้นคือบางตัวมีแขนขางอกออกมาจากศีรษะแต่มันไม่ใช่แค่แขนขาของมนุษย์บางตัวมีขาของสัตว์หรือบางตัวมีปีกพวกมันพูดได้ไหมไม่ใช่ในแบบที่เราเข้าใจพวกมันสื่อสารกันโดยตรงในจิตใจนะเทเลพาธีไม่เชิงเหมือนกับว่าโลกใบนี้แปลสิ่งที่พวกมันต้องการจะสื่อให้เราเข้าใจบางตัวนั่งจับกลุ่มกันพวกมันกำลังเล่นไพ่และเดิมพันด้วยเหรียญที่มีรูปร่างแปลกประหลาดไม่มีใครรู้ว่าพวกมันกำลังเล่นเกมอะไรสิ่งมีชีวิตตัวนั้นชนะเกมแล้วเดินไปยังเครื่องจักรมันใส่เหรียญทั้งหมดลงไปในช่องรับเหรียญจากนั้นแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งก็ถูกพ่นออกมาเจ้าจะได้รับพรให้มีความสามารถทางร่างกายเป็นเลิศโดยเฉพาะด้านการยิงปืนเมื่ออ่านจบมันเดินตรงไปที่ประตูและก้าวผ่านไปหายไปเลยแล้วนายล่ะตอนที่ฉันตื่นขึ้นมาในโลกนั้นฉันก็อยู่ตรงหน้าประตูนั่นเหมือนกันแต่กลับหันหน้าไปทางตรงข้ามฉันพยายามเท่าไหร่ก็ผ่านมันไปไม่ได้เหมือนฉันไม่มีสิทธิ์เข้าไปข้างในแล้วนายได้ลองเล่นเกมพวกนั้นไหมไม่เลยฉันไม่เล่นสักเกมหลังจากผ่านไปไม่กี่วันฉันก็แค่หายไปพอลืมตาขึ้นอีกทีฉันก็กลายเป็นเด็กทารกในท้องของเธอแล้วเราต้องพาคอสกลับไปยังไคโอเจนิกใครนะฉันเหรอไม่ใช่หมายถึงตัวเล็กน่ะไม่ต้องห่วงเราจะหาทางเอานายกลับเข้าร่างเดิมให้ได้ไฟล์นี้ถูกปกปิดภายใต้คำสั่งของ โอ ไฟว์ ขีดไฟไม่จำเป็นต้องมีการสืบสวนเพิ่มเติมองค์กรขอขอบคุณสำหรับความร่วมมือของคุณเดี๋ยวนะเสียงเมื่อกี้ฟังดูคุ้นๆไหมอืมเหมือนเสียงของไม่หรอกมันเป็นไปไม่ได้แต่ฟังดูคล้ายพ่อบ้านของไซรัสเลยนะลึกลงไปในโคโลนีคุมขังขององค์กรภายในห้องขังแห่งหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่งโอบกอดเด็กทารกในอ้อมแขนเด็กทารกหลับสนิทไร้เดียงสาไม่รู้เลยว่าจิตวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในร่างเล็กๆนั้นไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไปแล้วให้ตายเถอะเฉินนายต้องชดใช้เรื่องนี้แน่ scp หก ศูนย์หนึ่งแปด ระดับ safe รายละเอียด หกศูนย์หนึ่งแปด เป็นเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตที่มีเทปคาสเซ็ตอยู่ภายใน โดยมีเพลง Born This Way ของ Lady Gaga บรรจุอยู่ในม้วนเทป จนถึงปัจจุบันความพยายามในการถอดแยกชิ้นส่วน หกศูนย์แปดหนึ่ง เพื่อศึกษากลไกภายในล้วนล้มเหลว คุณสมบัติผิดธรรมชาติของ หกศูนย์หนึ่งแปด จะแสดงคุณสมบัติเมื่อมีบุคคลเปิดเพลงจนจบ แล้วกดย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของเทป โดยที่มีเพียงเขาเป็นผู้ควบคุมเครื่อง เมื่อปฏิบัติตามเงื่อนไขจะทำการโอนย้ายจิตใต้สำนึกของผู้ใช้ไปยังร่างใหม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ ร่างที่ถูกเลือกจะต้องเป็นมนุษย์ที่อายุน้อยที่สุดภายในรัศมี หนึ่งร้อย เมตร ผลกระทบต่อร่างเดิมของผู้ใช้ ร่างที่ผู้ใช้จะละทิ้งไว้จะเข้าสู่ภาวะโคม่า และจะเสียชีวิตหากไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม จนถึงขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าจิตสำนึกเดิมของร่างที่ถูกยึดครองจะยังคงอยู่ ดังนั้นจิตสำนึกที่ถูกแทนที่ไปแล้วจึงถูกสันนิษฐานว่าตายไปอย่างถาวร คำเตือน หกศูนย์หนึ่งแปด จัดอยู่ในระดับ safe แต่การทดลองเพิ่มเติมต้องได้รับการอนุญาตโดยตรงจาก โอ ไฟว์ Council เท่านั้น หกศูนย์หนึ่งแปด หนึ่ง คือความผิดปกติของมิติที่สามารถเข้าถึงได้โดยการใช้ หกศูนย์หนึ่งแปด ในบริเวณใกล้กับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ หกศูนย์หนึ่งแปด ต้องถูกเก็บในตู้เก็บของที่มีความปลอดภัย เมื่อไม่ได้ใช้งานสำหรับการทดสอบ ไม่อนุญาตให้ทำการทดสอบใดๆ โดยมีผู้หญิงตั้งครรภ์อยู่ในรัศมีที่มีผลต่อการทำงานของ หกศูนย์หนึ่งแปด โดยไม่ได้รับการอนุมัติจาก โอ ไฟว์ Council และไม่ต้องห่วงพวกเรายังมีเวลาเยอะแยะในการศึกษาวิจัย SCP หกศูนย์หนึ่งแปด จบการบันทึกเทป